พระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลกเสนอ ตอนที่52เรื่อง พระโมคคัลลานะนิพพาน ในคาถาธรรมบททันทวัควรรณนากล่าวว่า พระบรมศาสดา เมื่อประทับอยู่ที่พระเวฬุวันวิหารทรงปรารภพระโมคคัลลานเถระแล้วตรัสพระธรรมเทศนาความว่า สมัยหนึ่งพวกเดรัจฉีประชุมถกเถียงกันว่าเพราะเหตุใด ลาภสักการะจึงเกิดขึ้นแก่พระสมณโคดมมากมาย เดรัจฉีที่ทราบเรื่องพากันเล่าว่า ลาภสักการะนั้นเกิดขึ้นเพราะอาศัยพระโมคคัลลานะ พระเถระนั้นไปเทวโลกถามกรรมที่พวกเทวดาทำแล้วก็กลับมากราบทูลพระสมณโคดมว่า ทวยเทพทำกรรมชื่อนี้ ย่อมได้สมบัติเห็นป่านนี้ แม้ไปนรกแล้วก็กลับมาทูลว่าพวกเนรยิกะสัตว์ทำกรรมชื่อนี้ย่อมเสวยทุกข์เห็นป่านนี้พระสมณโคดม ได้นำเอาเรื่องเหล่านั้นมาเป็นอุทาหรณ์ทรงโอวาทให้มหาชนละจากกรรมชั่วบำเพ็ญแต่กรรมดี ทำให้เหล่าชนเกิดความเลื่อมใส นำลาภสักการะเป็นอันมากมายไปถวาย ด้วยเหตุนี้พวกเดรัจฉีจึงคิดกันว่าถ้าเราสามารถทำลายชีวิตพระเถระนั้นได้ ลาภสักการะก็จักบังเกิดแก่พวกเรา พวกเดรัจฉีคิดดังนี้แล้วชักชวนพวกอุปถากของตนได้ทรัพย์ 1,000 กหาปณะ มอบทรัพย์นั้นแก่พวกโจร สั่งให้ไปทำลายชีวิตของพระมหาโมคคัลลานเถระพระเถระทราบความที่ตนถูกเหล่าโจรล้อมไว้ จึงออกไปทางช่องกุญแจหลีกไป วันรุ่งขึ้นพวกโจรไปล้อมอีกพระเถระทราบแล้วก็เหาะไปสู่อากาศทางมณฑลช่อฟ้าพวกเดรัจฉีก็ไม่อาจจับพระเถระได้ ในครั้งสุดท้ายพระเถระรึกถึงบุพกรรมอันตนทำไว้ว่าเคยทุบตีบิดามารดาซึ่งตาบอดจนถึงแก่ความตายด้วยความหลงผิดทราบว่าบัดนี้ผลกรรมนั้นตามมาทันแล้วจึงไม่ได้หลบเลี่ยง พวกโจรเมื่อจับพระเถระได้รุมทุบตีจนกระดูกของท่านแตกยับเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วเหวี่ยงร่างท่านไปในพุ่มไม้แห่งหนึ่งด้วยสำคัญว่าสิ้นชีวิตแล้ว พระเถระดำริว่าจักไปเฝ้าพระบรมศาสดาก่อนแล้วจึงจะนิพพาน ดังนี้แล้วประสานอัตภาพด้วยอำนาจแห่งฌานเหาะไปสู่เวฬุวันวิหาร ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้ากราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ขอกราบทูลลานิพพานพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่าเธอจักนิพพานณที่ใด พระเถระกราบทูลว่า ข้าพระองค์จักนิพพานที่กาลศิลาพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่า โมคคัลลานะ ถ้ากระนั้นเธอจงแสดงธรรมก่อนแล้วจึงค่อยไป เพราะต่อแต่นี้ไปเราจักไม่พบสาวกเช่นเธออีก พระเถระรับพระดำรัสแล้วถวายบังคมพระบรมศาสดาเหาะขึ้นไปในอากาศแสดงฤทธิ์มีประการต่างๆเช่นเดียวกับพระสารีบุตรแสดงในวันนิพพาน กล่าวธรรมกถาถวายบังคมพระบรมศาสดาแล้วกลับไปสู่ดงกาลศิลานิพพานณที่นั้น อรรถกถาสรภังคชาดกเล่ม3ภาค7หน้า591กล่าวว่า ในทันใดนั่นเองชาวเทวโลกทั้ง6ชั้นเกิดกุลาหลเป็นอันเดียวกันว่า ข่าวว่า อาจารย์ของพวกเรานิพพานแล้วต่างถือเครื่องหอมมาลาจุนจันอันเป็นทิพย์และฟืนไม้หอมนานาชนิด มาประชุมกันสร้างเชิงตะกอนทำด้วยไม้จันแดง พระพุทธองค์ประทับอยู่ใกล้กับสรีระของพระเถระตรัสสั่งให้กระทำชาปนกิจฝนดอกไม้ได้โปรยปรายลงมาในที่ประมาณ1 โยชน์รอบบริเวณนั้นผู้ที่มาประชุมกันทุกเหล่าต่างเล่นสาธุกีฬาอยู่7 วัน พระบรมศาสดาตรัสสั่งให้เก็บอธิธาตของพระเถระ มาบรรจุไว้ในสถูปที่ซุ้มประตูพระเวฬุวันวิหาร พระบรมศาสดาตรัสว่า โมคคัลลานะได้รับการยกย่องในสำนักของเรามิใช่เพียงชาตินี้เท่านั้นแม้ในอดีตชาติเธอก็ได้รับการยกย่องมาแล้ว ฝนดอกไม้ที่ตกณที่นี้ก็ไม่ใช่แต่บัดนี้เท่านั้นแม้ในชาติก่อนก็ตกแล้วเช่นนี้เหมือนกัน ข่าวพวกเดรัจฉีจ้างโจรให้ฆ่าพระเถระกระชอนไปทั่วชมพูทวีปพระเจ้าอชาตศัตรูทรงสั่งให้จับสมณะเปลือยประมาณ500แล้วฝังทั้งเป็นไว้ในหลุมลึกประมาณเพียงเอวที่พรานหลวงร่วมกับพวกโจรให้กลบด้วยฟางแล้วจุดไฟเผา ครั้นทรงทราบว่าพวกเหล่านั้นถูกไฟไหม้แล้วจึงรับสั่งให้ไถด้วยไถเหล็กจนกระทั่งหาชิ้นดีไม่ได้ รับสั่งให้เสียบประจานโจรไว้4 คน ขุททกนิกายอปทานเล่ม8ภาค1หน้า494กล่าวว่า พระบรมศาสดาตรัสถึงผลกรรมของพระมหาโมคคัลลานเถระ แต่ครั้งอดีต ทำให้เธอตกอยู่ในนรกหลายแสนปีด้วยวิบากกรรมที่เหลือ ชาตินี้จึงถูกโจรทุบตีจนร่างแตกแหลกเหลว โมคคัลลานะได้มรณะอย่างนี้ก็พอสมแก่กรรมของตนแล้ว เหล่าเดรัจฉีกับโจรที่ประทุษร้ายต่อพระโมคคัลลานะก็ได้มรณะที่เหมาะสมแก่กรรมเช่นกันจากนั้นพระพุทธองค์ทรงพาสิทธิพระคาถาว่า ผู้ใด ประทุษร้ายต่อท่านผู้ไม่ประทุษร้ายตอบ ผู้นั้นย่อมถึงฐานะ10ประการอย่างใดอย่างหนึ่งโดยพลันทีเดียวคือ ถึงเวทนากล้าหนึ่ง ความเสื่อมทรัพย์หนึ่ง ความสลายแห่งสรีระหนึ่ง อาพาธหนักหนึ่งจิตฟุ้งซ่านหนึ่งความขัดข้องแต่พระราชาหนึ่ง ถูกกล่าวหาอย่างร้ายแรงหนึ่ง ความย่อยยับแห่งเครือญาติหนึ่ง ความพินาศแห่งโภคะทั้งหลายหนึ่งไฟย่อมไม่เรือนหนึ่งผู้ประทุษร้ายนั้นเมื่อสิ้นชีพย่อมตกไปสู่นรกภูมิ พระสารีบุตรนิพพานในวันเพ็ญเดือน12พระโมคคัลลานะนิพพานในข้างแรมเดือน12หลังพระสารีบุตรนิพพานกึ่งเดือน หลังจากพระอัครสาวกทั้งสองนิพพานแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้ายังคงประทับอยู่ณเวฬุวันวิหารทรงปรารภกับเหล่าภิกษุว่า เมื่อสิ้นพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ตถาคตก็เปรียบเสมือนต้นหว้าแก่ที่ปราศจากใบและผล กิ่งทั้งสองหักสะบั้นลงมาก่อน คงเหลือไว้แต่ลำต้นที่ยืนอยู่อย่างโดดเดี่ยวฉะนั้น แล้วตรัสพระธรรมกถาเกี่ยวกับการนิพพานของพระอัครสาวกทั้งสองว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง มีความเกิดและความดับเป็นธรรมดา การเข้าไปสงบสังขารเหล่านั้น เป็นเหตุนำสุขมาให้ เมื่อใด บัณฑิตเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเมื่อนั้นย่อมเบื่อหน่ายในทุกข์นั่นคือทางแห่งพระนิพพาน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสพระคาถานี้จบลงเทวดาหลายโกฏได้ตรัสรู้ธรรมมากมาย